ตอนนี้นะคะเราก็เหลือที่จะต้องส่งคำเชิญไปให้คุณ ฟิลลี่จองส์ ไปเอาชุดที่เขาด้วยใช่ตรงนี้ไหม เอ๊ะ อะไรอะ คุณใช่ฟิลลี่จองไหมโทษนะฮะผมกดผิด ไม่ใช่ไง Snufkin ว่าไงคะ สน็อกไมเดนเกิดอะไรขึ้นหรอ แหมมันก็ทุกอย่างนั่นแหละ ไม่ก็ไม่ใช่ทุกอย่างแต่ว่าไอ้นกที่หยาบคายมันออกมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วขโมย กำไลที่แสนล้ำค่าของฉัน หรือไม่มันก็อาจจะไม่ล้ำค่ามากแต่มันก็มีคุณค่าทางจิตใจอะ แล้วฉันก็ กลัวว่าจะทำมันหายไปตลอด เอ๋ คุ้นๆนะคะอันนี้ เหมือนว่าผมจะเจอมานะ ใช่อันนี้หรือเปล่าฮะนี่ไงผมเจอแล้วนะเจอก่อนที่คุณจะมาขอให้ผมหาด้วย จริงเหรอโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะ Snufkin ไม่เป็นไร คือฉันก็ไม่รู้จะให้อะไรตอบแทน ดีอะนะแต่ว่าบางทีนายอาจจะชอบข้อความที่มันไม่ปะติดปะต่อกันที่ฉันเจอมาก็ได้ อะไรอะโอ้ เหมือนจะเป็น หนึ่งในงานเขียน ของโมมินป้าป้าเลยเนี่ยขอบคุณมากเลยนะ หุ้ยชิ้นสุดท้ายเหรอคะเนี่ยจริงด้วยมันเป็นฉากสุดท้าย ของผลงานชิ้นโบแดงของป้าเขาค่ะเขาป้าเขา โอเค สุดยอดอยู่นี่นี่เองไปนะขอบคุณนะฮะ โอ้ นกตัวนั้นใช่นกที่เราไปจัดการมาตอนไหนเนี่ย ลืมไปเลยค่ะ ขอบคุณนะที่เอากำไลมาคืนให้ มันดีเยี่ยมมากๆตอนนี้เดี๋ยวนะคะ ลองดึงมาดิมีอะไรบ้างเนี่ย หมด เอ้า ไม่มีอะไรที่สำคัญต้องทำหรือไง คืออะไรก็นึกว่าจะมีของไงนี่นั่นไม้ แล้วนี่มาเล่นอะไรอะฮะบอกตัวเองเถอะสำคัญไม่สำคัญเนี่ย ไม่ ก็ตอนนี้นะฉันมีของที่นายน่าจะอยากได้นะแต่ว่าต้องแลกเปลี่ยนกันแล้วมันก็ไม่ถูก เลยสักนิด เซอร์ไพรส์จริง ต้องการของเล่นใหม่สนิปก็ต้องการเพิ่มเหมือนกัน ไม่ใช่ไอตัวที่ชื่อเซดดิกกันนะ โอเคจำไว้แล้วกันนะ วางไว้อันดับหนึ่งของสิ่งที่ต้องทำเลยด้วย อะไรอะประชดประชันเหรอ Snufkin โอ้ภูมิใจซะจริง ในที่สุดนะคะ โอ้โห เอ้าเดี๋ยวนะแล้วเราก็ มาเราหาของเล่นมาได้ตอนไหนอีกนะคะเนี่ย เก็บไปทั่วมันมีกับตัวเฉยเลยเยี่ยมยอด โอเคอ่ะคืน แลกเปลี่ยนของกัน แต่ฉันว่าต่อให้ไม่มีหน้านี้ผลงานชิ้นโบแดงของป้าป้าก็น่าจะไปรอดนะ เออ โอเค ได้มาก็ดีค่ะ โอ้ย ตอนนี้เหลือไปหา โอ้ เดี๋ยวนะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งอะแต่มันติดอะค่ะ ช่วยหน่อยได้ไหมไปไม่ได้ อันเนี้ยโอเค ดันไปก่อนดันไปก่อน ตัวเล็กช่วยหน่อยได้ปะ โอ้ <laughs> ไม่ใช่ฉันให้เขาช่วยฉัน ขอโทษนะ Little Little Boy บอกพอได้แล้วหยุด พอ <laughs> หยุดเหรอ ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ หยุดหยุด Little Boy บอกถ้ายังไม่หยุดฉันจะโดดถีบหัวแก <laughs> ไม่มีอะไรที่มันแบบว่าต้องทำใช่ไหม คำนี้ลอยมาเลยโทษนะคะไปละขอโทษครับขอโทษครับ โอ้เสียงผึ้งมันหึงมาก เฮ้ยนี่ไงเจออีกแผ่นด้วย ครบหรือยังอะ แต่เรา มันขึ้นว่าเราเจอหมดแล้ว งงนิดนึง ไม่เป็นไรนะ ไปไม่ได้นะคะเดี๋ยวลอง จะลองเชิญคุณตำรวจดูซิไปไหม ผู้ดูแลสวนน่ะ อยากจะให้พวกคุณน่ะไปร่วมชม การแสดงที่โรงละครเก่า กับเขาด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ผ่อนคลายกันนะเป็นคำสั่งนะเป็นคำสั่ง รู้ไว้ด้วย อ้องั้น การพักผ่อนมันก็เป็นงานสินะ ใช่ฮะใช่ใช่ไปเลยโหรีบอย่างไว ไปแล้ว แล้วก็เสร็จโจรเข้าได้แล้วค่ะ แล้วก็ดึงออกให้หมดเลยนี่สวนเสืออะไรล่ะกดเกิด กดหรอนี่ไงกดต้องดึง ห้ามหายใจก็เอาออกไป อะไรอ่ะโอ้โหตรงนี้ก็มีนึกว่าจะมีแค่ข้างหน้า โอ้รีบจัดแป๊บนึงนะ โอ้อย่างนี้นี่เองเสียงมันทะลุไปแล้วเขาก็จะโอ้โหหันอย่างไว เสียใจด้วยนะ เราเร็วกว่า อันเนี้ย ว้ายเกือบตาย โอ้ไม่นะ โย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 แป๊บนึงอย่าทำอย่างนี้อย่า มันตาม แบบตามทีๆโอ้ไม่ ฉันจะตายแล้ว อันนี้ไม่น่ารอด <laughs> โอ้ ใจเย็นค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะเกิดเหตุการณ์แบบเมื่อกี้ เนื้อหอมเกิน อุ้ยทันไหมนะทันไหมนะ โอ้ยโอ้โหตกใจหมดเลยว่ามันจะ โอเค อุ้ยอย่าเสียงดังค่ะ ดีนะคะ เขาแค่ตาดีแต่หูไม่ดี นี่มันอะไรนะข้างล่าง ซ่อนกุญแจไว้ตรงไหนนะนาย บอกไปแล้วก็ ฉันก็คงจะต้องฝัง นายลงไปในหลุมแล้วล่ะ กับกุญแจด้วยเลย อะไรอะ บอกฉันหน่อยนะ ความลับน่ะต้องตายพร้อมกับฉัน ในทรายข้างบนนี่ ด้วยกุญแจเหมือนกัน ได้โปรดบอกฉันเถอะนะ ความลับจะต้องถูกฝังไว้พร้อมกับฉัน เหมือนกับกุญแจที่อยู่ในทรายไงล่ะ นี่ก็บอกยังไม่รู้จะบอกไงแล้วนะ <laughs> ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ เอา ไปเลย ไปไปไป อยู่นี่ใช่ไหมทรายไหนอะ เดี๋ยวทรายอันไหนมีหลายทรายเหลือเกิน อุ้ยนั่นไงทรายกุญแจนี้ ไปค่ะไปไปไป เก็บมาแล้วก็น่าจะกุญแจนี้เนาะโอเคเยี่ยม อุ้ยอ้าวนึกว่าจะบังได้ ไม่นะ มันเปิดแล้วเออไม่ต้องมาดันก็ได้จริง ดึงเลย ไหนนึกว่าจะ หูไม่ดีหูดีเฉยเลย โอเคไปก็ได้ค่ะข้างล่างนี้ก็เหมือนจะไปได้ ล่อมาได้ไหม ไปไปไป เรียบร้อย อุ้ย คนนี้ก็ถือกุญแจไว้อะทำของตก โอเค ตกใจเสียงเรานะคะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ส่วนอันนี้ ก็ดึงป้ายออก ดึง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  เหลืออีก2ค่ะ ก็จะได้เคลียร์ตรงนี้ โอเค ดึงออกเลย นี่ก็จะเหลือข้างบน ผมต้องกลับทางนี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แป๊บเดียวค่ะ โอ้ ไม่เป็นไรที่ไหนล่ะ กลับยังไงเนี่ย เอ้า เฉยเลย เอาดันออกได้ โอ้แตกตื่นจะไปทำไม อุ้ย เอาเห็นเฉยเลย ยายา เนียนเนียน มาทางนี้ นี่ยังไงเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนะคะ เดินมา เดินมา ได้อย่างนี้ที่ใช่เลย ใช่เลย เยี่ยม ไป หรือถอน ในที่สุด เอียงสักที กลายเป็นสวนแล้วค่ะ ต้องทำอะไรบ้างนะ อ๋อ นี่ไง มันน่าจะเป็นทางลัดไป ตรงที่เราต้อง เอา ชุดกับคุณสักคุณหนึ่ง อู้ อะไรเนี่ย ต้นไม้เล็กใหญ่ ลงได้ด้วย อุ้ย อะไรตกใจหมด What กำลังจะดูแผนที่ โอ้โห จำสแกร์แบบ ไม่ทันงง วูดดี้ โอ้โห คือจะไล่กลับไปคือยาก ต้องพาไปเจอกับน้อง ลิตเติ้ลไมล์ ปีนไม่ได้ด้วย วูดดี้ ปวนเปียนรอบตัวนะ ฮิฮิฮ่าฮ่าฮิฮิฮ่าอยู่ ไปไปกลับกลับกลับ ต้องสลัดพวกเขาให้หลุดนะ สักทางหนึ่ง ไม่หลุดด้วย นี่ไหม เนี่ยสุดยอด หนีหนีหนี เยี่ยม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  หนีค่ะ นี่ไง น่าจะ ตามมาไม่ได้แล้วเนาะ โอเค เอ๊ะ แต่มีรูนี้เลย น่ากลัวเนี่ย โอ้ไม่นะ มาเป็นฝูงเลย ชิบหายแล้ว เอานก นก นก แถมเยอะกว่าเดิมด้วยนะ วูดดี้ นี่ไง ล่อไว้ ล่อไว้ ดีมาก ไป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  หนีเร็ว โอ้ มีรูอีกแล้ว โอ้ไม่ เปลี่ยนค่ะ มีวิธีอยู่นะ วูดดี้ วูดดี้ อ้าวยังตามได้อีกนะวูดดี้เก่งเวอร์ฉันไม่ไหวกับพวกนายแล้วนะ <sighs> ปล่อยฉันไป หน้าลำไยซะจริง ไม่รู้จะทำไงแล้วค่ะไม่ยอมหนีไปเลยอ่ะ นี่อันนี้น่าช่วยได้ จิกมัน จิกเลยจิกวูดดี้อุ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อู้รอดแล้วรอดแล้วข้างล่างข้างล่างเวรกรรมแล้วเดี๋ยวก็มา อู้เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาหนีแล้วมันมาแล้ว อู้โดดตามด้วยไม่ทันอยู่ดีนะ ตามอยู่ได้ โอ้ช่วยด้วย ไหนๆก็มากันเยอะแล้วช่วยหน่อยสิ เวนเอ้ยวูดดี้เยอะกว่าเดิมอีก นี่ไงขังไว้นี่เลยปิดตายใช่ไหมเยี่ยมเยี่ยม เร็ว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  ขังไอเด็กคนนี้ไว้อย่าออกมานะ ฮ่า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 สมน้ำหน้าออกมาไม่ได้แล้วสิเย่ ไปดีกว่า ในที่สุด น่าจะสงบของจริงแล้วรอบนี้ ในที่สุดก็สามารถ สลัดหลุดจริงๆแล้วสินะ นี่ถ้าหากว่าต้องเป็นพ่อแม่แล้วก็คงจะแบบ สิ้นใจไปข้าง อ้าวแล้วประเด็นคือต้องใช้พวกวูดดี้ช่วย โอ้เวนเอ้ย เด็กๆโอเคมา รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วจ้ามานี่มานี่มานี่ ช่วยหน่อยนะรอบนี้มีประโยชน์นะโอเคปะ อ่ะ ทำดีทำดี ไปต่อดีกว่า โอเคนะวูดดี้นะ ฮีฮ่าฮูฮีฮ่าฮู โอเคจะพ้นบ้านแล้วนะฝนตกแล้วนะ ไม่กลับหรอ หินร่วงใส่หน้าแล้วน่ะ ไปไปไป ไปต่อดีกว่าโอ้โหไม่ไหวเด็กๆเขาไม่เหนื่อยได้ยังไงกันนะ ไปไปวูดดี้วูดดี้เอาไปขังต่อเลยได้ไหมคะ ไม่ไหว โอ้ย แบบยัวเยี้ย ต้องขังน้องก่อนใช่ไหมว่าฝั่งนี้น่าจะขังได้ หรือเปล่า นี่ไงนี่ไงล่อไว้ ดึงมาอีกค่ะดึงมาอีก นี่ตรงนี้เลยฉันจะได้ปีนหนี อ่ะเด็กๆลาลับกันตรงนี้นะไม่ต้องเจอกันอีกว้ายไปแล้ว บ๊ายบายโอ้ชิปเด็ด โอ้โหเด็กเวรกรรมแล้วมันโอ้ย จะสิ้นใจ นี่มีล่ออีกไม่ล่ออีก ไปรุ่นเลยฟิวดีมาก ดีนะล่อง่าย หลุดพ้นหรือยังพ้นหรือยัง พ้นหรือยัง เหมือนจะไม่พ้นนะ ใช่ไหม พ้นเถอะนะกราบละเด็กๆตอนนี้ลืมไปว่าภารกิจคืออะไรนะ เราต้องช่วยมูมิน <laughs> แล้วโทษสลัดเด็กๆไม่หลุดสักที เหนื่อยมากเลย ดูแลน้องๆวันเดียว โอ้ไม่ โอ้โหดีนะเนี่ยเรียกไว้ก่อน ทางไหนทางไหน โอเคบ้านพี่ลูกจอย <laughs> โอ้มาจนได้อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ โอ้ย ขอร้องล่ะเด็กๆปล่อยพี่ไปเถอะนะ พี่สัญญาพี่จะไม่ดื้อพี่จะไม่ซน นี่ไงนี่ไงเจอบ้านแล้ว ในที่สุดก็มาถึง วิลลี่จองส์ อยู่ไหมฮะ ไปพ้นนะ โลกข้างนอกมันบ้าไปหมดแล้ว เราไม่ต้องการจะยุ่งอะไรกับมันด้วยนะ ปล่อยให้พวกเราสงบสุขต่อไปเถอะ เพราะผมต้องการให้คุณช่วยนะฮะ อย่ามายุ่งกับเรา ฉันไม่อยากทำให้ลูกๆของฉัน ต้องผิดหวังอะนะ แล้วก็ไม่อยากทำให้สวนต้องผิดหวังด้วยเหมือนกัน โอ้เวรกรรมแล้ว ไม่ได้เด็กๆเข้าไปไม่น่าสงบ วูดดี้เหรอในสวนของฉันเนี่ยนะ <laughs> อ่ะเรียบร้อย สงบไหมล่ะ ไปพ้นจากเพื่อนนะ เวรกรรม วูดดี้ เธอเรียกตำรวจล่าสุด ไม่ เพิ่งล้างไปเองป่วนเลยไงล่ะ อย่ามายุ่งกับพวกเรา ขอโทษนะครับ ผมพามาเองแหละ ไม่ได้ตั้งใจ อ๋อ แล้วก็เลยทำให้สวนป่วนซะเลย เขาจะได้ออกไปกับเรา เพราะในนี้มันไม่สงบสุขแล้วไง ดีมาก หนูส่งต่อเด็กๆ <laughs> เป็นไงล่ะ มีอะไรอีกบ้าง มีอะไรอีกบ้าง นี่ไงดึง อ๋อ ลาก่อนนะวูดดี้ ลาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปเยี่ยมบ้างละกันนะ ลาอะไรล่ะ เรายังไม่ได้ของเลยค่ะ ต้องไปช่วยเขาก่อน ปวนปวนปวน ทำให้เลอะ ทำให้เลอะ คุณออกมาคุยกันดีๆ เร็ว ไม่งั้นเด็กๆจะป่วนคุณต่อไปนะ ป่วน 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 เลอะอีก เลอะอีก เลอะอีกไหม เลอะได้อีกไหม ดำมาก ตอนนี้ดำสุดๆ เลอะ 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 อาปากค้างไว้แล้วค่ะ เด็กดูจะอยากเล่นด้วยนะ มันทำไงต่ออ่ะ เราต้องเชิญ zookeeper ก่อน zookeeper มันก็ หมายถึงผู้คุมสวนได้นะเนี่ย เราแปลเขาว่าผู้คุมสวนดีกว่าเนาะ ขอโทษนะคะ พอดีจะมาส่งคำเชิญ ผู้คุมสวนนะฮะ กลับมาอีกแล้วเหรอไง เอ้ย อย่างนี้ต้องจับข้อหาบุกรุกแล้วสินี่ พอดีว่าผมจะ มาขอ ยื่นสัญญาสงบสุขนะคะ แบบว่าขอสงบศึกกันก่อนได้ไหม พอดีว่าอยากจะเชิญไปร่วมชมการแสดงที่โรงละครนะคะ คือพอดีมีชื่อว่า ท่วงทำนองแห่งหุบเขาโมวินวัลลี่นะคะ แล้วก็อยากจะ เหมือนเป็นการ ขอบคุณนะคะที่ ทำงานสำคัญสำคัญให้กับ หุบเขาแห่งนี้ นี่นายหมายความอย่างนั้นจริงๆเหรอ ไม่มีใครเคยขอบคุณฉันมาก่อนเลย นี่นะ มันมีความหมายกับฉันมากๆเลยนะ ฉันทำงานมาหนักมากเลย แล้วก็ดีจังที่มีใครเห็นค่ามัน อ๋อ แล้วฉันก็ชอบดูหนังดูละครน่ะนะ ก็คงจะไปพักผ่อนสักนิดก็ดี โอเค งั้นก็ช่วยพาเพื่อนๆมาด้วยได้ไหมฮะ เพื่อนงั้นเหรอ ก็พวกคุณตำรวจฮะแบบว่าพวกเขาก็ทำงานหนักเหมือนกัน อ๋อ อ๋อใช่เพื่อนฉันสินะนั้นโอเคได้เลย เดี๋ยวฉันจะจ้างพวกเขาอย่างงาม ตีฮี ได้ไปดูการแสดงด้วยละในมูมินวัลลี่โอ้โหใส่ชุดอะไรไปดีนะ โอ้เรียบร้อยเชิญเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้จะใส่ยูนิฟอร์มสีฟ้าแล้วแต่เลยค่ะแล้วแต่เลย รอก่อนนะมูมินโท ใกล้สำเร็จแล้วล่ะ รอหน่อยนะมูมินโทมูมินป้าป้าน่ะมีแผนที่เยี่ยมยอดมากเลย อยากจะไปอยู่กับครอบครัวแล้วก็นายจะแย่แล้ว นี่ไปทางนี้นะคะโอ้เหมือนเราจะทำลาย สวน ที่นี่ได้ด้วยนะคะ มันก็จะกลายเป็นป่าเดี๋ยวรอเลยค่ะน่าจะเป็น ที่สุดท้าย ก่อนอื่นต้องไปจัดการ เอาชุดจาก ที่นั่นมาให้ได้ก่อนประเด็นคือมันจัดการยังไง เอาไปไหนแล้วอ่ะ คุณ หายไปไหน เด็กๆแม่หายไปไหนอ่ะ แม่เป็นลมไปแล้วเหรอ อ๋อเราต้องทำลายโอ้โหผักตรงนี้เหรอโอเค นี่ทำลายสวนที่แสน perfect ของฉันได้ยังไง ทนไม่ไหวแล้วค่ะมาแล้วอุ้ยเด็กๆเด็กๆเล่นน้ำ <laughs> เรียบร้อย คุณแม่ อกแตก พี่จองบอกไม่นะลูกรัก ของแม่ อย่าไปยุ่งกับพวกที่มัน อย่าไปยุ่งกับพวกเดียวดี พวกมันไม่สะอาดไม่เห็นหรือไงไม่ปลอดภัยนะลูกบ่อน้ำเนี่ย ลูกบอกไม่สนครับสนุกมากเลยตอนนี้ แต่ว่าลูกๆของคุณนี่ดูจะสนุกสนานนะ แต่ฉันก็ต้องปกป้องลูกฉัน คุณน่ะปกป้องเขาได้ดีเยี่ยมแล้วครับแต่ว่าเด็กๆก็ต้องการความสนุกสนาน แล้วก็เกมด้วยเหมือนกัน คือฉันว่าวูดดี้พวกนี้ ก็ใช้ที่อาบน้ำได้นะช่างมันเถอะ ใช่ไหมล่ะฮะ ก็พูดไม่ผิดสักทีเดียว แล้วก็ถ้าตัดผมนิดหน่อยแล้วก็ใส่เสื้อผ้าใหม่มันก็ดีนะ พูดถึงเสื้อผ้าคุณยังมีชุดคอสตูมสำหรับการแสดงในโรงละครอยู่ไหมฮะ มีสิ ก็ต้องมีคนจัดการนะ ตอนนี้นะโรงละครมันอยู่ในสถานะที่มันไม่ดีแล้วอะ คือตอนนี้เราต้องใช้พวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายด่วนเลยนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะ มาแสดงกัน เพื่อผู้ดูแลสวน เพื่อผู้คุมสวนนะ คือเขาก็เป็นคนที่เยี่ยมยอด แล้วทำไมถึง ไม่พูดตั้งแต่แรกล่ะ ไม่อยากรู้ว่าเขาชอบศิลปะนะเนี่ย ก็สมเหตุสมผลดี เอาชอบเฉยเลย ชวนไปดูการแสดงเหรอ ก็ชอบโรงละครนะ แต่ว่า มันมีงานให้ทำเยอะเลยนะสิที่บ้านน่ะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดล่ะ หรือว่าฉันควรจะอ่านรีวิวก่อนดีนะ คือว่าผู้คุมสวนจะไปที่นั่นด้วยนะคะ ไปไหมล่ะ โอ้ งั้นถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็ เราก็ควรต้องสนับสนุนผลงานท้องถิ่นสิเนาะ เดี๋ยวฉันไปด้วย ฉันไปด้วย จ้า ไม่ค่อยรู้เลยว่าชอบ ในสุดก็เชิญได้ทีค่ะ บุ้งสนุกสนานไหมเด็กๆ ไป ภารกิจสำเร็จ ในสุดก็จะได้ช่วยมูมินสำเร็จแล้วค่ะ อย่าเพิ่ง โอ้ไม่นะ ติด เจ้าพึ่ง ฉันจะสำเร็จอยู่แล้วเซียวจะมาขวางทางอีก ป้าป้า เรียบร้อยแล้วฮะ <gasps> เชิญ เรียบร้อยแล้วเหรอ หมดเกลี้ยงเลยเหรอ โอ้โห รู้สึกกดดันจังเลยนะเนี่ย ใจเย็นฮะ ใจเย็น เรียบร้อย หนูน่ะส่งครบหมดแล้วนะ ชนะหรือเปล่า ชนะ Snufkin ไหม เธอทั้งคู่น่ะทำได้ดีเยี่ยมมากเลย ขอบคุณนะ เอาละทีนี้ เราจะได้มาเริ่มการแสดงสักที เยี่ยมเลยฮะ มาแล้ว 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 ตื่นเต้นจังเลยแฮะ นี่มันตั๋วพรีเมียมเลยเนี่ย ไปแล้วครับ Exclusive ไหมล่ะ เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้การแสดงก็ จะเริ่มแล้วสินะ ผมควรไปได้แล้วล่ะ หวังว่าที่ปราสาทของผู้คุมสวนจะ ว่างไม่มีใครแล้วนะตอนนี้ ผมจะได้ไปกุญแจแล้วก็ปล่อยมูมินโทรสักที เยี่ยมค่ะ ชุดก็พร้อม เครื่องมือที่เตรียมมาก็เรียบร้อย ขอบคุณเลยนะ ภารกิจสำเร็จค่ะ ตอนนี้ทุกคนรวมตัวอยู่ที่นี่ ไหนการแสดง อ้าว ไหนทุกคน ทุกคนก็คือ ผู้คุม โอเค เราไปช่วยมูมินกันดีกว่าค่ะ โอ้ นี่ไง ทุกคนมาจริงค่ะ โอ้โห เดี๋ยวก่อนจะไปช่วยมูมินโชว์นะ สำหรับวันนี้ก็พักไว้ที่แค่นี้นะคะ part หน้าก็น่าจะเป็น part จบกันแล้ว ไว้มาลุยกันต่อเนาะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย